สวัสดีครับวันนี้วันพุธ
สวัสดีครับ
ลืม
วันพุธครับอาจารย์เอาลืมสวัสดีอาจารย์สวัสดีครับ
เอาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้วันพุธพบกับรายการคลินิกไทย
<laughs> วันพุธครับ กับ จีน ออกอากาศ
ในส่วนของแพทย์แผนไทย
ใช่ครับ9โมงถึง10โมง
ใช
ทุกวันพุธแล้วก็มี
่
Rerun อีกครับอาจารย์
กี่โมงครับ
ตอนเท่าไหร่ครับจำไม่3 ทุ่มป่ะหรือ2 ทุ่ม
ไม่ทราบครับ
2 ทุ่ม2 ทุ่มถึง3 ทุ่ม
ใช่ครับแล้วก็
ใช่ในวันเดียวกัน
นี่รายการสดครับ
วันนี้สดนะครับ วันนี้ก็มาสด
คราวที่แล้วเนี่ยเมื่อวันพุธที่แล้วเนี่ยคนโทรมาเยอะ
โอ้ใช่ครับอาจารย์
ในแล้วเบอร์มีเบอร์เดียว
ครับ
นะฮะในระหว่างที่รับสายเบอร์สายมันก็ซ้อนมาเยอะ
ใช่ครับ
นะฮะเอางี้แล้วกันครับ โทรมาที่ 02
ครับ
689 3673
ครับผม
หากมีปัญหาอะไรนะ 02 689 3673
ครับ ถ้าสมมติว่าถ้าติดต่อหรือไงไม่ได้
ครับ
ฝากคำถามไว้
ฝากคำถามไว้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวก็
เดี๋ยวทีมงานจะส่งมาให้
จะโทรศัพท์กลับไปบอกนะครับฝากเบอร์ไว้นะครับ
เดี๋ยวจะ ได้ครับ
วันนี้คุยกันต่อเรื่อง
เมื่อที่แล้วเรา
10โรค
10โลก
ที่ไปหาหมอไทยในงานมหกรรมสมุนไพร
ครับผม
ไม่ไปไหนออกอากาศมา2ตอนแล้วยังเพิ่งั
ย งต่อ
อันที่1ยังไม่จบเลย
เพิ่งจบไปปิดตะ
โรคไฟ
พวกไฟมากครับ
ปิตะแปลว่าไฟนะครับ
ครับ
อันนี้ เมื่อวัน
เมื่อวาน
เสาร์ที่ผ่านมา
ครับอาจารย์
ที่คลินิกที่เชียงใหม่
ครับ
คลินิกหม่อมราชวงศ์สารธินกรที่หลังวัดเจดีย์หลวงที่เชียงใหม่นะ
ครับ
ก็มีแฟนรายการคนหนึ่งไปหา
อืม
ปรากฏว่าไปตั้งแต่เช้ากว่าจะได้เจอ
ครับ ก็อาจารย์ต้องสอนหนังสือก่อน
โอ้ต้องสอนหนังสือนะกว่าจะมาก็เย็นแกก็นั่งรอจนถึงเย็น
เลิกก็เย็น ครับ เช้าจนถึงเย็น
เช้าเนี่ยแกก็รอด้วยความสุขนะ
โอ้โห ครับ
เสร็จแล้วก็พอตรวจปั๊บพอดูปั๊บก็บอกว่า เฮียระวังนะ เฮีย มีโอกาสเสี่ยงอัมพฤกษ์นะ
อืมผู้ชาย
ทำไมอ่ะ
ผู้ชายอายุเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
หนึ่งก็คือแกมีลักษณะประมาณสัก60กว่า
อืม
แกมีลักษณะคนธาตุไฟอ่ะคนธาตุไฟจะมีลักษณะยังไง ผอม
ผอมนะครับ
ไม่ใช่ผอมกองแกงนะ
อืม
คือว่าโดยวัยแกมันต้องออกท้วมนิดใช่ไหม
ครับอาจารย์
โอ้แกรักษาหุ่นได้ดีมากเลยแกไม่อ้วน
ครับ
อันที่หนึ่งอันที่สอง แกพูดเยอะ
ครับ
ทำอะไรเร็วพูดเยอะ
อืม
ทำอะไรทำเร็วไม่เคยหยุดเลยนะพวกไฟไงมันร้อนตลอดเวลา
กระตุ้น active ตลอดเวลาครับ
active ตลอดเวลาแล้วแกบอกแกร้อนมาตลอด
อืม
อันนั้นอันที่หนึ่งละลักษณะคนธาตุไฟปรากฏ
ครับ ครับอาจารย์
อันที่สองปรากฏว่ามุมปากแกคุยอยู่มุมปากตกหนังตาตก
โอ้
นิดๆคือถ้าเผื่อไม่สังเกตไม่เห็น
ครับ
นะแต่เราสังเกตเห็น
ครับอาจารย์
ใช่ไหมเราก็บอกแล้วว่าอย่างนี้ต้องรีบรักษา
ต้องรีบรักษา
นะเราก็ใช้วิธีการเผายาอย่างที
ที่เราเคย่เผาให้ดู
เคยเผาให้ดูนะครับ
ออกทีวีนะครับ
ต้องนวดแต่แกบอกว่าไม่เอาอ้วนไม่ชอบนวด
ครับ
ก็บอกว่าไม่นวดไม่เป็นไรย่ำขางแล้วกันแต่ก็ไม่รู้แกไม่รู้ว่าย่ำขางมันคืออะไรแกบอกอ้าว
ครับ เอาก็เอา
อันนี้ในระหว่างที่คุณหมอเขากำลังย่ำขางอยู่เนี่ย
ครับอาจารย์
ปรากฏว่า พูดจาเริ่มอ้อแอเขาเรียกลิ้นกระด้างคางแข็งดีที่หมอเขาทำอยู่ตรงนั้นพอดีนะ
อ๋อ ครับ
หมอก็กุมสติอยู่ รีบเอาไขมันใช่ไหมมันต้องไปอุดที่หัวเนาะ
ครับ
ใช่ไหมมันทำลิ้นกระด้างคางแข็งอาการอัมพาตเริ่มปรากฏต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ย
อืม
หมอเขาจัดการทันทีทันใดแกรอดจากการอัมพฤกษ์
อืม
คิดดูดิถ้าเผื่อวันนั้นแกไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ
คงคงจะไม่ทันแล้ว
ป่านนั้นแกก็จะนอนอยู่โรงพยาบาล
โอ้
แล้วเป็นอัมพฤกษ์
เป็นจังหวะที่ไขมันมันจะขึ้นไปอุดตันที่
ขึ้นไปพอดี
อือหือ
ที่หัว พูดไม่ทันขาดคำเห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็บอกว่าเฮียอย่างนี้ต้องเลี้ยงโต๊ะจีนแล้วก็บอกว่าได้
<laughs>
<laughs> ไม่รู้แกจะเลี้ยงเมื่อไหร่นะคือรอดจากการเป็นอัมพฤกษ์เนี่ยต่อหน้าต่อตากันเลย
ครับ
มันอันตรายอย่างนี้เนี่ยแหละ ไอ้โรคทางธาตุไฟเนี่ย
อืม
โรคทางปิตตะเนี่ยแหละ
ครับ มันส่งผล
หรือไม่ก็สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เห็นไหมครับมีพี่อยู่คนหนึ่ง
ครับครับ
มาที่คลินิกที่ซอยอารีแก
ที่ ครับอาจารย์
ทำอาชีพเป็นบรรณาธิการอิสระ
อืม
นะวันๆก็นั่งอยู่หน้าคอมนี่แหละ แล้วแกก็มีลักษณะธาตุไฟครบถ้วนแกบอกแกท้องอืดตอนเย็นทำไมต้องท้องอืดตอนเย็นหมอ
มันเป็นช่วงเขาเรียกว่าการสมุฏฐานครับเป็นช่วงเวลา
ยังไงยังไง
อย่างเช้ามาเนี่ยจะเป็นพวกเสมหะกำเริบ
เสมหะมันคืออะไรอ่ะเสลดเหรอ
เสมหะในร่างกายก็คือพวกระบบน้ำในร่างกายครับการทำงานร่างกายจะระบบน้ำใครที่เป็นพวกโรคทางโรคทางน้ำอ่ะ
ระบบน้ำในร่างกาย มัน
มีอาการบวมเบาหวานอาจารย์อย่างเงี้ย
มันแสดงว่ามันจะขึ้นตอนเช้า
ไขมัน จะมีภาวะอาการค่อนข้างจะรุนแรง
กี่โมง
ประมาณสัก7 โมง6 โมงครับ6 โมงถึง 10 โมงเช้า
6 โมงถึง 6 โมงถึง 10 โมง
10 โมงเช้าแล้วก็พอทีนี้มาเข้าช่วงกลางวันที่เราบอกท่านผู้ชม10
ครับ ครับ
โมงถึงบ่าย 2จะเป็นช่วงปิตตะที่พูดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ ความร้อนมันกำเริบ
ความร้อนจะขึ้นช่วงเวลานี้นะครับโรงพยาบาลสังเกตได้ง่ายคุณพยาบาลสวยๆจะมาวัดไข้เราตอน10 โมงรอบหนึ่ง
อ๋อใช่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 
แล้วก็วัดตอนบ่าย 2อีกรอบหนึ่ง
ใช่เอ๊ะเขารู้ได้ไงอ่ะเขาแผนปัจจุบัน
พอวัดความร้อน มันน่าจะมีเป็นศาสตร์ที่มันก็คงจะมีการมันจะน่ามีความ
แผนไทยก็บอกว่าอย่างนั้นเข้า 10 โมงเช้าถึงบ่าย
อย่างนั้นแล้วก็
2ระบบความร้อนในร่างกายมันจะกำเริบ
ใช่ครับแล้วทีนี้พอบ่าย 2ถึง6 โมงเย็นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลมล้วนๆครับอาจารย์
เป็นที่มาของคำว่าแดดล่มลมตก
ใช่
พอแดดมันล่มลมมันก็ตก
ใช่ครับอาจารย์
ลมมันก็มาเขาถึงแกถึงท้องอืดท้องเฟ้อตอนเย็นเป็นประจำ
ช่วงเย็นๆใช่ครับเย็นๆอืม
แล้วไม่พอแกบอกก่อนนอนด้วย เพราะว่ามันไม่ได้เข้าเวลาเดียวมันเข้า2 เวลาถูกไหมไอ้ลมเนี่ยมันเข้าเวลาแรกตอน
ได้ครับ
บ่า
บ่าย 2 โมงครับ
ย 2จนถึง6 โมงเย็นมันไปเข้าอีกทีตี 2นะ
ตี 2ถึง6 โมงเช้า
แล้วไปออกอีกที6 โมงเช้า
ที่ถ้าเผื่อผู้สูงอายุบางเคสถ้าเผื่อบ้านญาติใครอาจจะมีภาวะเขาเรียกว่าหลับไหลอาจารย์
อ๋อมันก็จะเวลานี้
ก็เวลาช่วงเช้ามืดนี่แหละครับ
เขาเรียกโรคอะไรไหลตายอะไรอย่างนั้นใช่ไหมอ๋อ
ไหลตายอย่างนั้นแหละครับเป็นภาวะลมที่กระทำ
ลมมันมากระทำตามเวลาเขา
ใช่บวกกับความเย็นกระทบด้วยครับ ความเย็นก็ทำให้ภาวะภายในร่างกายหยุดเต้นโดยเฉียบพลันได้
อ๋อ
เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแกถึงท้องอืดตอน
ช่วงเย็นๆ
ช่วงเย็นเพราะว่า
ครับ
แดดร่มลมตกลมมันมา
กับสองครับอายุของแกด้วยอายุแกก็60เท่าไหร่
เปล่าแกยังวัยรุ่นอยู่แก 50 51 52วัยรุ่น51
ยังวัยรุ่นอ๋อยัง วัยรุ่นอยู่นะครับยังวัยรุ่น <chuckles> ยังวัยรุ่นนะ
52 นะครับก็ถือว่ายังวัยรุ่นอยู่
<chuckles>
แก แต่เข้าวัยลม
วัยอยู่แล้วตามวัย
ตามวัยนี่ลมมันมาอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นท้องอืดท้องเฟ้อนี่มันไม่แปลก
ลมอยู่แล้วครับใช่ครับ ครับถือว่าเป็นปกติใช่ครับ
ใช่ไหมตอนเย็นๆ แต่จริงๆแล้วท้องอืดท้องเฟ้อคนที่แกบอกแกกินขมิ้นชันมาประจำแล้วทำไมกินขมิ้นชันแคปซูลแล้วมันไม่หายท้องอืด
อือ ครับเพราะอะไรครับอาจารย์
แกกินจนมือแกเนี่ยไม่ได้สีแดงนะ
ครับ
มือแกสองข้างเป็นออกเหลืองๆก็สีขมิ้นทั้งนั้น
อืม
<laughs> มันออกมันอยู่ในกระแสโลหิต
เข้าไปในกระแส
มันแสดงออกทางผิวหนังใช่ไหมมือไม้เหลืองหมด
เมื่อตกค้างนานๆมันถือแผนไทย
แกกินเป็นประจำจริงๆแล้วอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดดูเหมือนอาการหมูหมูเนี่ยนะ
ครับ
มันต้องมีที่มาคนเราอยู่เฉยๆมันจะท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดได้ไหม
ไม่ได้ครับอาจารย์
ถ้าเผื่อมันไม่มีที่มาใช่ไหม
ใช่ครับ
ท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดอาการอะไรอ่ะเขาเรียกว่าท้องอืดท้องเฟ้อเลอเหม็นเปรี้ยว
อืมเลยเหม็นเปรี้ยว
เลอเหม็นเปรี้ยวมันก็ไอ้กรดไหลย้อนของคนสมัยนี้นี่แหละ
อืมครับ
มันมายังไงมันต้องมีเหตุที่มา
อืมครับอาจารย์
มันเป็นอาการทางลมทั้งหมดเราเรียกลมกองหยาบคือลมที่มันอยู่ในช่องท้อง
ซึ่งวันนี้
ว่าเราจะคุยนี่จะหมดจบที่หนึ่งแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลย
<laughs> ก็คือวันนี้เราจะมาคุยโรคที่สองที่โรคฮิตเลยอ่ะพูดง่ายๆครับที่ไปหาเราในงานมหกรรม
คือโรคเกี่ยวกับลม
ก็คือโรคลมกองหยาบ
แต่จริงๆแล้วไอ้ลมกองหยาบเนี่ยอยู่เฉยๆมันจะเกิดขึ้นได้ไหมหมอ
ครับ คงไม่ได้หรอกครับอาจารย์
ไม่ได้ มันเกิดจากมีความร้อนที่ไหนอย่างที่เราบอกมันมีลมที่นั่น
ใช่ครับ ครับ
เหมือนกับพี่คนที่มาที่เป็นบรรณาธิการอิสระเนี่ย
ครับ
แกเป็นคนธาตุไฟ
ครับ
ทำอะไรทำเร็วลักษณะคนธาตุไฟแกเป็นข้างในแกร้อน
ครับข้างในร้อน
พอข้างแกบอกแกเป็นอะไรปากเป็นแผลบ่อยๆแกร้อนในบ่อยๆอันนี้อุณหภูมิภายในร่างกายสูงแล้ว
อืมร้อนในร้อนใน ใช่ อืม
เหมือนวัยรุ่น เพราะอายุเข้า17ไปจนถึง32เราหมอไทยบอกว่าระบบความร้อนภายในร่างกายจะกำเริบ
เป็น จะสูงขึ้น
ในวัย17ถึง32ปี
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอุณหภูมิภายในร่างกายจะสูง
ครับ
สิวฝ้ากระมันถึงมาในวัยรุ่น
ใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหมแต่ตัวแกเนี่ยถึงไม่วัยรุ่นแล้วเนี่ยแต่ลักษณะแกเป็นธาตุไฟตอนนี้พอข้างในร้อนมันเกิดลมไหม
เป็นคน โอ้โหชัดเจนเลยครับ
แล้วถึงเวลาเย็นลมมาไหม
มาครับ
แกจะท้องอืดท้องเฟ้อตอนเย็นไหม
ถูกต้องเลยครับ
แน่นอนแต่จริงๆแล้วถ้าเผื่อเราไปเราให้ยาช่วยย่อยเหมือนที่แผนปัจจุบันก็ชอบให้นะยาไม่ก็แผนปัจจุบันก็จะให้ยาแค่ยาช่วยย่อย
ช่วยย่อย เพิ่มไฟ ย่อยอาหาร อ๋อครับ
แต่ไม่ได้ไปหาเหตุต้น
ใช่ครับ ก็
คือกินขมิ้นชันกันจนมือเหลืองมันถึงไม่หาย
ใช่ครับ
เพราะว่าเหตุต้นของการอาการท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยมันไม่มีใครหาให้แก
อ๋อครับ
แต่ในแผนไทยบอกว่าลมจะเกิดได้ต้องมาจากไฟ
ครับผม
มีความร้อนที่ไหนลมมันมาที่นั่นความร้อนลอยตัวสูงขึ้นอากาศที่เย็นกว่าแทรกเข้ามาแทนที่
คือธรรมชาติ
จึงเกิดเป็นลมขึ้นมันเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติครับ
แล้วพอแล้วทำไมแกถึงร้อนมันก็ต้องไปดู
อืม ครับ
ก็ต้องไปดูที่ตับ
อืมดูที่ตับ
ตับเราเรียกว่าพัทธปิตะ
พัทธาปิตะครับ
พอไปกดที่ตับอ้าวตับมันต้องอยู่ใต้ชายโครงนี่หว่าเอ๊ะทำไมมันย้อยลงมาข้างล่าง
ครับ มันย้อยหรือภาษาวัยรุ่นครับอาจารย์
ร้อนตับแลบ
<chuckles> ตับแลบครับ
นี่ไงคือเหตุที่ว่าทำไมร้อนตับแลบ
อืมใช่
พอร้อนแล้วตับมันถึงแลบทำไมไม่ม้ามแลบปอดแลบลำไส้แลบจะต้องเป็นปอดตับแลบ
อืม อืมตับแลบครับ
อ้าวมันย้อยลงมาข้างล่างใช่แล้ว
อืมครับ
นั่นก็ได้สองอย่าง
อ่าสองละ
แถมมีอีกอันหนึ่งแกบอกว่าหมอทำไมผมผอมมาผมมีแต่ไขมันก็บอกแล้วไอ้พวกผอมๆเนี่ยตัวดี
ตัวดีครับไขมันสูง
ไขมันสูง โดยเฉพาะไขมันพอกตับ
โหแล้วก็เมื่อวานก็ชัดมากเลย
เอาชัดมากเลยผลเผินมาเลยเนี่ยบอกว่าแต่เราไม่ต้องดูผลตรงนี้ได้เราก็รู้แล้วพวกธาตุไฟมันก็เป็นอย่างนี้
ชัดมากที่กดมา ใช่
กดตับดูเจ็บเอาตับเฮ้ยมันไม่อยู่กับที่ว่ามันไหลลงมาข้างล่างได้ยังไงเพราะมันแลบ
อืม ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อไม่ไปผ่อนความร้อนที่ตับแกจะหายไหม
ไม่หายครับอาจารย์
ไม่มีหายเด็ดขาดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ
ถ้าเกิดไปตามทั่วตลาดท้องไปก็คือไปกินยาลดกรด
ก็คืออย่างนี้อธิบายท่านผู้ชมฟังอย่างนี้พอร้อนตับแลบมีความร้อนไหม
มันก็ ร้อนนี่ครับอาจารย์
มีความร้อนเกิดลมไหม
ลมต้องมาที่อยู่แล้ว
เกิดลมมาแล้วแล้วถ้าเผื่อว่าลมมันจะมาเรื่อยๆไหม
มาอยู่แล้วครับ
ลมมาเรื่อยๆแล้วแกจะหายท้องอืดท้องเฟ้อไหม
โอ้ไม่ได้และยิ่งช่วงนี้อาจารย์ฤดูด้วย
แล้วดูฝน
โอ้โหฤดูฝนนี่ตัวดีเลยครับ
ไปเกี่ยวอะไรกับฤดูฝน
ฤดูฝนทำให้เกิดลม
อ้าวมันเกิดได้ยังไงก่อนฝนตกเราร้อน
<laughs> ถูกต้องครับ
พอฝนตกแล้วเราเย็น
ถึงเย็น
ก็เหมือนกับความกดอากาศสูงเจอความกดอากาศต่ำความกดอากาศต่ำเจอความกดอากาศสูงเกิดลมขึ้นมา
ถูกต้องเลยครับโอ้มีหลายสาเหตุเลยนะที่ทำให้มันมีภาวะลมเกิดขึ้นเยอะขึ้น
หนึ่งเห็นไหม
อายุโอ้โห
มาจากธาตุ
อ่าครับ
เป็นคนไฟ
แต่เกิดเลยด้วยครับอาจารย์
สองเป็นคนธาตุลม
ตามอายุ
เดี๋ยวผมจะบอกแล้ว
ใช่ครับ
คร่าวๆเราจะดูยังไงนะ
ครับ
สามเกิดแต่ฤด
ฤดูใช่ครับ
ูฝนสี่เกิดแต่ยามเย็นยาม
ยามก็เหมือนกันยามเย็นที่เกิดลมอยู่แล้ว
แดดร่มลมตกห้าเกิดแต่อายุ
ครับผม หก
เกิดแต่อาชีพและอิริยาบถ
ถูกต้องครับ
โดยเฉพาะวัยรุ่นทั้งหลายที่ชอบนั่งหน้าคอม
<chuckles> ไม่มีการ movement นะครับอาจารย์ไม่มีการเคลื่อนไหวต่าง
เอาดูท่านั่งของคุณหมอครับ นั่งอย่างนี้คุณหมอผายลมตรงไหนครับ
ๆ <chuckles> ใช่ครับไม่มีออก
ผายไม่ได้ก็นั่งปิดมันหมดรูเลยอะไรที่ลมมันจะออกแล้วไม่มี
ถูกต้องครับ
นั่งเล่นไปดิเกมอ่ะแชทไปดิอยู่หน้าจอ
อืมครับ
นั่งทำงานไปสิอยู่หน้าจอลมมันต้องมาตามธรรมชาติไหม
ถูกต้องครับมาอยู่แล้ว
ลมต้องออกตามธรรมชาติไหม
ออกตามธรรมชาติ
แล้วเสร็จแล้วเราให้ความสนใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไหมไอ้ลมที่มันจะออกได้ไหม
ไม่ได้ออกครับ
ออกไม่ได้มันตีขึ้นไหม
ครับ
แล้วก็บ่นกันว่าชอบเป็นโรคกรดไหลย้อนคนสมัยนี้ก็มันเพราะไอ้เหตุนี้แหละ
ก็ลมที่มันจะออกข้างล่างมันไม่ได้ออกมันก็ต้องหาทางออกของเขา
เขามันตีขึ้นบนดิ
<laughs> ต้องตีขึ้นมาอยู่แล้วครับ
จากผายลมกลายเป็นเลอแทน
ใช่แล้ว
คิดดูสิกลิ่นมันจะเป็นไงอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
แล้วมันวิ่งขึ้นมานึกภาพเลยท่านผู้ชม
ครับขึ้นมาจุกเลยฮะ
จะผายลมมันผายไม่ได้ผายลมหอมไหมล่ะ
โอ้โหไม่หอมครับ
ไม่หอมครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะตีดัน
<chuckles> ดีตันขึ้นมาครับ
ดันขึ้นมาผ่านมาจนถึงลำคอเราเอ๊ะทำไมคอฉันขมๆเปล่าเลยขึ้นมาโอ้โห
ครับ โอ้โห
สุดยอด
ครับ บางคนมันไม่ออกอะดิแย่กว่านี้ครับอาจารย์ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
มันจุกอยู่ที่คอ
ติดจุกคอครับเป็นลูกเลยเป็นลมเป็นลูก
ไอ้นี่เป็นเรื่องละ
เป็นเรื่องครับ
ตายได้ไหม
อันนี้ถือเป็นปลายเหตุไหมอาจารย์ปลายเหตุจากโรคลมกองหยาบล้วนๆเลย
ปลายเหตุทั้งนั้น ปลายเหตุทั้งนั้นคือเราจะหาว่าโรคลมมันเกิดจากตรงไหนนะต้องไปดูที่เหตุต้นไง
ครับ อืม
เพราะเหตุต้นอย่างที่กล่าวมันมาจากหลายเหตุไง
ซึ่งสาเหตุจากลมกองหยาบนี่มีหลายอาการ
เช่น
อย่างหนึ่งอึไม่ออก คุณนึกไม่ออกนึกว่าเป็นความร้อนไม่จริงไม่อาจจะเป็นเกิดจากลมเบ่งไม่มีด้วยนะอาจารย์
แล้ว คือตอนเช้าเราเข้าห้องน้ำท่านผู้ชมสังเกตดิ
ครับ
คือถ้าเผื่อมันออกมาง่ายๆไม่มีปัญหา
ก็จบ <chuckles>
แต่ถ้าเผื่อมันออกยากมันเป็นไงครับต้อง
แล้ว
พูดท่านผู้ชมนั่นเอง พอปั๊บมันขึ้นหัวไหม
อาจารย์ครับตอนนี้9 โมงบางคนอาจจะ <chuckles>
อ๋อเปล่าเราก็พูด
ต้องขอทานอภัย
ต้องขอประทานอภัยด้วย
<chuckles> บางคนอาจจะทานข้าวอยู่เช้านะ
ต้องขอประทานอภัยด้วยครับมันขึ้นหัว
ขึ้นหัวเลยครับอาจารย์เพราะลมมันไม่ออกลมมันอั้นอยู่ในท้องปกติลมในท้องมันเยอะอยู่แล้ว
พอเราเบ่งแล้วมันขึ้นหัว
โอ้โหจี๊ดเลย <chuckles> จี๊ดสองข้างเลยครับ
แล้วเป็นยังไงล่ะครับ ผมถึงบอกคนที่มาหลายๆคนว่าถ้าเผื่อท้องผูกนะ
ครับ
ถ้าเผื่อต้องออกแรงเบ่งเยอะนะถ้ามันไม่มีลมเบ่งนะ
ครับ
ก็ต้องจัดการเรื่องลมเบ่งเพราะไม่ออกบางทีมันก็เกิดจากลมเราเรียกโกฏฐาสยาวตากุชิสยาวตาลมในไส้ลมนอกไส้
ครับ
ไอ้ลมนอกไส้มันอยู่ตรงไหนไอ้ลมในไส้มันอยู่ในลำไส้ใหญ่
ลมในไส้ก็อยู่ในลำไส้ใหญ่เลยครับ
ลำไส้เล็ก อุจจาระมันอยู่ในลำไส้ไหน
ถูกต้องครับลำไส้ใหญ่เนี่ยครับ
แล้วมันลมในนั้นมันมีหน้าที่
ต้องเบ่งเอาอุจจาระออก
เอาอุจจาระออกมาดันเอาอุจจาระออกมาถ้ามันไม่มีลมเบ่งจะออกไหม
แล้ว ประเด็นสำคัญครับอาจารย์อุจจาระมันก็อยู่ตามหลืบๆของลำไส้มันจะแห้งแข็งแกร่ง
โอ้ เราเรียกเถาดานอีกนี่ก็ไปเรื่องนู้นนะเอาเรื่องนี้ก่อน
นั่นแหละก็คือ โอ้โหมันก็ใหญ่ครับ
เสร็จแล้วมันเป็นอย่างนี้ว่าพอเบ่งไปเบ่งอยู่ในห้องส้วม
ครับนาน
ในห้องน้ำ
<chuckles> นั่งนานด้วย
นานไม่พอแล้วทีนึงมันขึ้นหัว
อืม
แล้วเป็นลมทำไงอะครับ
ก็นั่นแหละครับประเด็นสำคัญเป็นลมทำไงครับ
เพราะฉะนั้นหลายรายผมถึงบอกให้หายาหอมลมกองละเอียด
ต้องลมกองละเอียดนะครับ
เอาไปไว้ในห้องน้ำยาหอมลมกองละเอียดต้องมีอยู่3ขวด
ครับ
ขวดที่1ติดไว้กับตัวยามฉุกเฉิน
อืม
เกิดเป็นอะไรขึ้นมายังหยิบช่วยเหลือตัวเองทัน
ครับ
ขวดที่2เนี่ยเอาไว้กลางบ้านและประกาศทั้งคนทั้งบ้านให้รู้
กลางบ้าน นี่
ฉันหายใจไม่ออกเมื่อไหร่ฉันปวดหัวหน้ามืดเมื่อไหร่ฉันวิงเวียนเมื่อไหร่ฉันเป็นลมเมื่อไหร่รีบไปหยิบให้ฉันเลยนะมันอยู่ตรงนี้
อืมครับอาจารย์
เพราะเราจะลุกไปไหวไหม
ไม่ทันแล้วแหละครับ
ต้องให้คนอื่น
เพราะว่าเวลาการเป็นจริงมันจะหมดแรงเลยครับ
ถูกเพราะฉะนั้นเราต้องบอกคนอื่นไหมว่ามันอยู่ตรงไหน
ล้ม ไม่มีเลย ต้องบอกครับถือว่าเป็นยาสำคัญเหมือนกัน
สามสำคัญที่สุดไม่ค่อยมีใครนึกถึง
ครับ
อยู่ในห้องน้ำ
อื ม
เวลาเราเข้าห้องน้ำเราล็อกกรอนไหมล่ะเราจะไป
อ๋อครับ
เราล็อกกรอนเสร็จแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันช่วยทันไหมล่ะ
โหทันไม่ไหนแล้วครับใครจะมาช่วยล่ะครับ
เอ้ามันช่ วยไม่ทัน
<laughs> บ้านไม่มี
พอช่วยไม่ทันแล้วทำยังไงอะครับ
บ้านไม่มีออดเหมือนอยู่ในโรงพยาบาล
เอาถูกเสร็จแล้วมันก็ต้องมีอยู่ใกล้มือหยิบได้นึกออกไหม
ต้องสามารถรู้อาการคนจะเป็นจะรู้ทันทีว่าอาการอุ้ยมันมาแล้ว
อ่า
เหมือนคนเป็นโรคลมชักพวกเนี้ย
อ่า
ก็จะมาอาการก็จะรู้ที่อาจารย์บอกทุกครั้งว่าคนเป็นลมชักปุ๊บต้องรีบคว้ายาหอมเข้าปากทันทีเลย
ครับ ครับ เข้าปากก่อนเลย
ถ้าไม่งั้นไม่ทัน
นี่ไง มันถึงต้องอยู่ในห้องน้ำไง
อืม
ไม่ค่อยนึกถึงกันใช่ไหม
ครับ
แล้วผมเห็นแล้วไม่ต้องอะไรอ่ะ ไปเอามาตรงๆเนี่ยญาติผมเองเนี่ย
<chuckles> ครับ
เสียชีวิตตอนอยู่ในห้องน้ำ
อืม
เป็นอย่างนั้นเลย
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือถ้าเผื่อโดยวัยเราโดยอะไรเราเนี่ยมันได้ละ
ครับ
ลมมันจะต้องมาอยู่แล้วโดยธรรมชาติเอ๊ะมีคำถามไหมครับ
ครับผม มีครับอาจารย์ครับมีคำถามมาจากบ้าน
ว่าไปเลยครับ ครับ
คุณขออนุญาตไม่แน่ใจว่าใช่คุณเทียมแขนะครับ
ครับว่าไงครับ
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่พระราม3เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นเบาหวานค่ะอาจารย์แล้วก็ทานยาแผนปัจจุบันอยู่ค่ะ แล้วก็กินมะรุมอัดแคปซูลด้วย
อืม
จะมีสารตกค้างที่ไตไหมคะ
เป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวาน
เบาหวานนี่มันเหตุจริงๆนะมันเป็นโรคทาง เอาแผนไทยก่อนนะ
แผนไทยครับ
ในสมุฏฐานวินิจฉัยของอาการเบาหวาน
ครับผม
เราเรียกว่าพัทธปิตตะกำเริบทำให้เสมหะกำเริบตาม
อืมครับ
พัทธปิตตะกำเริบในความหมายของเราในแผนไทยมันคือตับ
ครับ
ตับทำหน้าที่
สร้างน้ำดี
สร้างอะไรอีกไออินซูลินหรือเปล่า
ครับอินซูลินด้วยครับเพื่อไปลดน้ำตาลในกระแสโลหิตอีก
ใช่ไหม อะไรก็แล้วแต่ถ้าพัทธปิตตะคือไอตัวตับมันกำเริบ
ครับ
หรือมันหย่อน
ครับ
มันจะทำให้เกิดน้ำตาลไหม
เกิดครับ
พอเสร็จแล้วน้ำตาลเราเรียกว่าเสมหะนะ
อืมครับ
เบาหวานไขมันเนี่ยเราเรียกโรคทางเสมหะหมดจึงเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกาย
ครับ
เพราะฉะนั้นสมุฏฐานวินิจฉัยมันจึงออกมาว่าพัทธปิตตะกำเริบทำให้เสมหะกำเริบตาม
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเวลาหมอไทยเขารักษาเบาหวานนะเขาไปรักษาที่ไหนอะ
รักษาที่พัทธปิตะครับ
เขารักษาที่พัทธปิตตะ
นั่นก็คือตับนี่เอง
ไม่ใช่ไปลดน้ำตาลมันลง
ไม่ใช่ <chuckles> ใช่ครับ
เขาไปรักษาที่พัทธปิตตะ
ถ้าในกรณีอย่างเนี้ยคนไข้ถ้าแบบเป็นมาจากชาติสัมพันธกูลอาจารย์
ถ้าอ๋อกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์
ถ้าเป็นกรรมพันธุ์โอกาสเสี่ยงเขามีอยู่แล้วถามว่าหายไหม
มันมีอยู่แล้วครับ มีโอกาสไหมครับ
ฮะมีดิ
มีเหมือนกัน
เพราะยังไงสมุฏฐานมันเหมือนกันก็คือพัทธปิตตะกำเริบทำให้เสมหะกำเริบตาม
จะในกรรมพันธุ์หรือไม่กรรมกัน
ถูกต้อง
ถ้าหาสมุฏฐานเจอก็มีโอกาสหายเหมือนกัน
แล้วเราไปรักษาสมุฏฐานที่ต้นทาง
ต้นทางเลยก็คือจัดการที่ตับนะครับ
ใช่ไหม เราไปจัดการที่ตับรักษาเบาหวานจะไปจัดการที่ตับนี่มันคนดูมันคนละเรื่องไหม
คนละเรื่องเนาะ
มันละเรื่องเดียวช่วงหน้าถัดไปเนี่ยนะ
ถ้า ฟัง เดี๋ยวเจอกันเนาะช่วงหน้า
เดี๋ยวดิมันจะต้องอธิบายว่าทำไมตับมันจึงไปเกี่ยวกับ
ครับ อืมกับ
เบาหวาน
ยังไงใช่ไหมอันนี้นี่ขอยกเคสตัวอย่างเลยกัน
เอาตัวอย่างคุณอะไรนะคุณเทียมแข
เพราะว่า คุณเทียมแข
เดี๋ยวรอสักครู่นะคุณเทียมแขเดี๋ยวเราเจอกันในช่วงที่2สักครู่ครับ
เดี๋ยว ครับ ครับผม